ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบาเจาะ ภายใต้การบริหารงานโดยนางนุรไอนี ติสมานิ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน 2566 ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการโดยใช้กระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยมีกิจกรรมดังนี้ โครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมไซโชว์ กิจกรรมตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมเพ้นกระเป๋า โดยมีวิทยากรจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส ในวันที่ 7-8 มิถุนายน ณ สกร.อำเภอบาเจาะ งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องอบรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง กิจกรรมฝึกปฏิบัติทักษะการทำ CPR ฟื้นคืนชีพเบื้องต้น ในวันที่ 20 มิถุนายน ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอบาเจาะ งานการศึกษาอื่นๆ เข้าร่วมกิจกรรมมหกรรมวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ภายใต้โครงการมหกรรมวิชาการ พัฒนานวัตกรรมก้าวล้ำเทคโนโลยี สู่มิติวิทยาศาสตร์ โดยได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทโครงงานด้านการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ชื่อโครงงาน เครื่องคั่วอเนกประสงค์จากพลังงานแสงอาทิตย์ รางวัลชมเชย ประเภทโครงงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ชื่อโครงงานทรายแมวโฮมเมดจากขุยมะพร้าว ในวันที่ 15 มิถุนายน ณ อาคารดาราศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส ผู้บริหารและครู สกร.อำเภอบาเจาะ เข้ารับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2565 ในวันที่ 26 มิถุนายน ณ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบาเจาะ เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล ที่มีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสูงสุด ได้แก่ ตำบลปะลุกาสาเมาะ ตำบลบาเจาะ ในวันที่ 27 มิถุนายน ณ ห้องประชุมพระนราภิบาลชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ